สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเช็คเทรนด์กับ VJ นัตตี้ในรายการ Modess Update Trend กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะนัตตี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ ผสมผสานทั้งความท้าทายและสมาธินะคะ นั่นก็คือการยิงธนูนั่นเองค่ะ ว่าแต่จะสนุกสนานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในค่ะ กับนี่ค่ะ Archery Thai ค่ะ เพื่อนๆ คะและตอนนี้นะคะนัตตี้ก็อยู่กับครูล่าค่ะครูล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุปกรณ์ในการใช้ยิงธนูนี่โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เนี่ยที่ใช้ต้องมีอะไรบ้างคะ แล้วมันมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็อุปกรณ์พื้นฐานเลยอย่างแรกก็จะเป็น arm guard นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือเราจะใส่ป้องกันไม่ให้สายตีแขนชิ้นต่อมาก็คือจะเป็น slinger นะครับ
ค่ะ
ใช้สำหรับเวลารัดคันไม่ให้คันธนูหลุดจากมือนะครับ ตัวนี้จะเป็น finger tab นะครับก็คือเป็นหนังรองนิ้ว ในเวลาที่เราเหนี่ยวสายนะครับ เราก็จะใส่ชิ้นสุดท้ายตัวนี้จะเป็น chest guard นะครับ ก็คือเป็นตัวป้องกันหน้าอก
ค่ะ แล้วอย่างเวลาเรายิงธนูเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ธนูนะเน้นในเรื่องของการฝึกสมาธินะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ออกกำลังกายหักโหมไม่ได้
แสดงว่าถ้าเป็นนัตตี้เป็นมือใหม่ก็คือต้องใส่อุปกรณ์ถูกไหมคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวรบกวนครูใส่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็เริ่มต้นที่ arm guard นะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะนัตตี้ก็ได้ใส่อุปกรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราลองไปยิงกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะนัตตี้ก็พร้อมสำหรับการฝึกยิงธนูแล้วค่ะ
ปล่อย โอเค
โอ้ วันนี้นะคะได้อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบออกกำลังกายค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ยังมีทิปนะคะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่กลัวน้ำหนักจะพุ่งพรวด วันนี้นัตตี้มีน้ำผลไม้แคลอรี่ต่ำมาฝากเพื่อนๆในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
นำน้ำส้ม1แก้วผสมน้ำมะนาว4ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ และน้ำเปล่า 1.5 ลิตรค่ะ ผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วจิบน้ำผลไม้สูตรนี้ได้ตลอดทั้งวันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่ต่ำ แถมยังได้แคลอรี่เบาๆเพียง 220 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ เวลาของรายการ Modess Update Trend นะคะ ก็ได้หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีสุดๆไปเลยนะคะ ขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดสการปกป้องที่สบายกว่าค่ะ แล้วกลับมาอินกับนัตตี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เดสการปกป้องที่สบายกว่า